เนี่ยครับคู่มือเล่มนี้นะครับคู่มือหลักกฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวและมรดกฉบับศาลยุติธรรมนะครับ ศาลยุติธรรมนะครับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ใช้มานานแล้วนะครับ นะครับในเอกสารนะฮะที่จริงในนี้มันจะมีอันนี้ก็คือมีการกล่าวคำปรารภโดยประธานศาลฎีกาอยู่ในเล่มนะฮะ แล้วก็มีสารบัญนะครับหลักกฎหมายอิสลามด้วยครอบครัวและมรดกนะครับก็จะมีเรื่องของเอ่อลักษณะที่หนึ่งเรื่องการสมรส ลักษณะที่สองความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยา ลักษณะที่สามการขาดจากการสมรสนะครับแล้วก็มีอื่นๆนะครับ นะครับ อ่ะเรื่องเวรอยู่ ร่วมกับภรรยานะครับของแต่ละคนของสามีวันก่อนเราพูดไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยย้อนนะฮะเอาเรื่องใหม่ๆที่เรายังไม่พูดดีกว่านะครับ มีอะไรเอ่ย เอาเรื่องนี้ก่อนเนี่ยฮะเรื่องนี้แม้จะพูดไปแล้วแต่น่าจะทวนอีกทีหนึ่ง นะครับ มันจะมาดูที่หน้าเก้าสิบเก้านะฮะท่านผู้ชมครับข้อสี่ร้อยสามสิบสาม ให้ทายาทต่อไปนี้เป็นบุคคลต้องห้ามรับมรดก วงเล็บหนึ่งทายาทที่เป็นเหตุให้เจ้ามรดกตายกับสองทายาทที่นับถือศาสนาต่างจากเจ้ามรดก ทายาทที่นับถือศาสนาต่างจากเจ้ามรดก นะครับเรื่องนี้ผมว่า มันน่าจะมีผลกระทบต่อคนคนที่ไม่นับถืออิสลามนะฮะ เพราะว่าในกรณีถ้าเกิดคุณปู่ คุณปู่คุณย่าอย่างเงี้ย มีมรดกให้กับพ่อแม่ลูกหลานของเขานะครับและวันดีคืนดีเกิดมันมีสาวอิสลามเข้าไปนะครับสวยๆเข้าไปอ้อล้อคุณปู่แล้วคุณปู่หลงไปเข้าอิสลามขึ้นมานะครับแล้วปรากฏว่าคุณปู่เสียชีวิต พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาลูกหลานก็ของที่เป็นคนไทยพุทธก็จะไม่ได้มรดกเลยเพราะว่าในนี้ระบุว่าทายาทที่นับถือศาสนาต่างจากเจ้ามรดกนะครับจะจะไม่ได้รับมรดก แม้เจ้ามรดกมีทายาทที่เป็นบุคคลต้องห้ามรับมรดกตามความในวรรคแรกให้ถือเสมือนว่าไม่มีทายาทดังกล่าว ครับเรื่องนี้ เรื่องนี้ นะครับถามความเห็นเลยนะครับพี่เอ่อพี่จิรวัฒน์ฮะ พี่จิรวัฒน์คิดว่าถ้าเกิดเอากฎหมายอิสลามมาใช้อยู่ในประเทศไทยทั้งประเทศเนี่ยปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาของเราฮะที่มีมรดกเนี่ย จะปลอดภัยไหมฮะ เชิญฮะ
ไม่ไม่ปลอดภัยแล้วพอดีแค่เรานี่เราก็มองภาพออกหมดแล้ว มันดูดไปหมดแล้วครับ อย่างปู่นี่มีสมบัติเยอะๆครับมีลูกหลานก็เป็นชาวไทยพุทธอะแต่ตอนหลังมาเกิดที่พวกอิสลามพุทธสาวอิสลามสวยๆมันเห็นปู่มี มีมรดกมีทรัพย์เยอะมันก็มาอ่อยปู่อย่างเงี้ย ต่อมาปู่ก็ไปเข้าอิสลาม แล้วเกิดปู่ตายขึ้นมาอย่างเงี้ยสาวอิสลามไปหมดแล้วครับลูกหลานที่เป็นชาวพุทธไม่ได้หรอก นะ ไอ้ย้อนถึงที่พอที่ถามอันแรกเหมือนกันที่ศาลศาลที่มีมาตั้งศาลนะมันปกปิดความผิดอย่างเงี้ยความยุติธรรมมันจะมีที่ไหนอ่ะศาลโจร เอาโจรมาปลุกมาช่วยโจรศาลคือโจร เนี่ยมันแค่นี้เองความวุ่นวายก็เกิดอยู่แล้วครับไม่สมควรที่มาใช้กับบ้านเราไอ้พวกพวกนี้มันจิตมันไม่ได้สูงเหมือนพวกเรามันจิตเอาแต่ได้ ต่ำร่างกายเป็นคนแหละครับแต่มันเอาแต่ได้อย่างเดียวอย่างพวกเรานี่ถ้าเอาพวกเอาพวกนี้ไปใช้วุ่นวายแน่นอนความยุติธรรมไม่มี นะครับแค่นี้แหละครับพี่น้องก็น่าจะมองออกนะพี่น้องชาวไทยพุทธนะครับอย่าลืมนะครับวันที่ยี่สิบสองมาช่วยกันเยอะๆนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงนะมาช่วยกันนะครับอย่านอนหลับทับติด ที่รัฐสภานะครับเอาแค่นี้แหละครับให้คนอื่นให้คนอื่นได้ออกความเห็นบ้าง
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
คุณปู่ไม่ปลอดภัยละ ลูกหลานเนี่ยต้องตามหาคุณปู่ทุกวันแล้วคุณปู่จะพลาดไหมเนี่ยจะโดนสาวอิสลามเข้าไป เอาไปเข้าอิสลามหรือเปล่ามรดกจะหายหมดนะฮะ อ่าแล้วถ้าเกิดไม่ใช่คุณปู่อย่างเดียวอ่ะคุณย่าเราก็จะเราจะต้องคอยป้องกันด้วยไหมพี่อนัทครับคุณย่าก็ปลอดภัยไหมฮะ ลูกหลานต้องระวังคุณย่าด้วยไหมครับ พี่พี่อนันต์ครับ
ครับผมครับครับ อ่าในกฎหมายมรดกของเขาเนี่ยนะครับของมรดกเขาเนี่ยเขาก็ระบุอยู่แล้วนะครับว่า ไม่ว่า หญิงหรือชายแล้วแต่ถ้ามีมรดกเนี่ย ถ้าไปเข้าในศาสนาเขาแล้วเนี่ยถือว่าคนคนศาสนาของเขา ถ้ามีมรดกอยู่เนี่ย ถือว่าตายไปเนี่ย จะได้กับคู่สมรสของเขาที่เป็นอิสลามเท่านั้น นี่ ถ้าเราว่าคนในบ้านเนี่ยมีทั้งลูกมีทั้งหลานปู่ย่ามี ผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านที่เป็นเครือญาตินี่เขาก็จะไม่มีโอกาสรับมรดกเลย การเขียนกฎหมายขึ้นมานะครับก็อาศัยหลักศาสนา
ก็จะได้
เอาอ่าเอาเอาอาศัยหลักศาสนามาเขียน ซึ่ง มันก็แสวงหาผลประโยชน์ให้กับผู้พ้องตัวเองอ่ะ โดยไม่คำนึงถึงความถูกต้อง นะครับความเป็นธรรม ที่จะเกิดขึ้นใน อนาคตยังไงเขียนเพื่อจะเอาแต่ได้อย่างเดียว อันนี้มันก็มันไม่ใช่หลักสากลทั่วไป